สวะที่ไหน
บอกมันเลยเฮียแม่งไม่มีใครยิงมันได้หรอกสัตว์โปแล้วเล่นซิก
แคนอะไรวะเฮ้ยแคนอะไร
ตองหนึ่งนะตั้ม
User joined your channel.
ไหนแคนมันไหมเหี้ย
มีมันมีเพื่อนอยู่แคนสตาฟอ่ะ สตองสตาฟเฮียอะไรอ่ะ
อ๋อแต่แต่ติ๊กเดินเดินมาละมาละมาละจะดูจะดูอยู่แคนอะไรวะ
ไอ ไอเพื่อนมัน
พี่ดูก่อนอยู่แคนอะไรวะ เฮ้ยไม่โอ้ยเห็นละแคนอ๋ออยู่แคนสต็อปไอ้เหี้ย
มาตองหนึ่งเลยมาซื้อตองหนึ่งเลย
ตะต้อม
เซิร์ฟไหนนะ
ตะต้อม ตะต้อม
ตองหนึ่งตองหนึ่ง
ต้อมตะ
ครับ
ตองหนึ่ง
ต้อม
ควยกะหรี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
ตะต้อม ตะต้อมกลัวเมียตะต้อมกลัวเมีย บ่นควยเลยเต้ย แค่อะไรวะ
แคนสต็อป
แคนแดงมะ
ใช่ใช่
เออ
เออเออเออ
ไอโพสในกลุ่มเลยนะให้มันออกมาดิ้นหน่อย
มันมีเพจอยู่มึงยัดเพจมันเลย
กูจำชื่อได้นะไอ้เหี้ย เอ อาร์ เอส Dragon เลย
อะไรวะตั้มตองหนึ่ง
โอ้เรียวแม็กมาไอ้แม่
ตายไปเอาไหมตั้ม
โอ้ มาขอแม็กนึงนี่
มีซีแม็กแม็กเดียวในสัตว์มึงจะให้แบ่งครึ่งหรือไงมึงมีสองอันเนี่ย
หักครึ่งหักครึ่ง
ไอ้เต้เต้